กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กินง่ายขายคล่องฮะเรามาพัฒนาอาชีพกันในรายการนี้ของเรานะครับโดยที่เรานำเมนูที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับคำว่าน่าสนใจเนี่ยอาจจะไม่ใช่โอ้โหเมนูเมนูที่วิลิศมาหราเกิดมาไม่เคยได้ยินบางทีเนี่ยเมนูที่เราคุ้นๆชินๆเรากินกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้มันอาจจะถูกทำให้น่าสนใจมากขึ้นเพื่อประโยชน์ทางด้านการค้าการขายทำให้เราสามารถที่จะหาเงินหาทองเข้ามาเจือจุนในครอบครัวของเราได้หรือบางคนนะครับบางคนท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วหรือว่าเกษียณอายุการทำงานไปแล้วเนี่ยแล้วเป็นคน active อยู่ไม่อยากอยู่นิ่งๆเฉยๆนะฮะคือบางคนบอกโอ๊ยเกษียณแล้วก็นอนรอกินเงินไอ้บำนาญเงินไปเถอะเนี่ยโอ้อยู่อยู่แบบนั้นกล้ามเนื้อฝ่อ <laughs> แล้วก็สมองอย่างต่างหากเพราะว่าจริงๆสมองถ้าหากว่าไม่ได้มีการพัฒนาไม่ได้มีการฝึกฝนไม่ได้ใช้งานนะครับมันก็จะค่อยๆล้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพัฒนาคุณค่าของตนเองพัฒนาอาชีพต่างๆเนี่ยมันยังช่วยอีกหลายประการนอกเหนือไปจากตัวเม็ดเงินนะครับเพราะฉะนั้นกินง่ายขายคล่องของเราเนี่ยก็จะนำเมนูที่น่าสนใจต่างๆมาฝากกันเผื่อว่าใครลองทำกินแล้วติดอกติดใจอยากลองทำขายก็จะได้มีประโยชน์กันทั้งสองด้านเลยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศอยู่ดูแลรายการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องไหมอาจารย์
ถูกเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าจริงๆนะ
ไม่งั้นสมองฝ่อจริงๆนะ ถ้ายังไม่ได้คิด
จริง จริงไอ้คำว่าที่เราใช้คำว่าสมองฝ่อสมองฝ่อเนี่ยจริงๆเป็นเป็นคำที่เราพูดกันง่ายๆแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคือการที่เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ถูกออกออกแรงออกกำลัง เอาหมดเลยร่างกายเราก็ตามถ้าเรานั่งอยู่นิ่งๆเราไม่ได้ออกไปเดินเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะลีบลง
รีบลงค่ะ
ฮะแล้วเราก็จะมีแรงน้อยนะครับเหมือนกันสมองเนี่ยถ้าไม่ได้ถูกฝึกถูกพัฒนาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกทำงานอ่ะมันก็จะค่อยๆกลายเป็นคนที่ลืมง่ายนะฮะลืม
อือฮึ
ลืมง่ายนี่จริงจังมากนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นเยอะด้วยนะคะคน
<laughs> มันไม่ได้หมายความ ไม่ได้หมายความว่าพอแก่แล้วมันต้องลืมง่ายอย่างเดียวไม่ใช่นะ
ค่ะ
ยิ่งอายุเยอะแล้วคุณทำอะไรซ้ำๆหรือว่ามีการพัฒนาเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่สม่ำเสมอเนี่ยคุณไม่ลืมนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ลืมเลยนะฮะก็อย่างยกตัวอย่างขออภัยอาจารย์นะฮะคืออาจารย์ไม่ใช่ว่าแบบชราภาพใดๆแต่ว่าอาจารย์เป็นผู้เป็นผู้อาวุโสท่านหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะอาวุโสแล้ว
แต่ว่า พออาจารย์มีการพูดถึงหรือได้ฝึกทำหรือแม้กระทั่งได้ถ่ายทอดได้สอนเรื่องของอาหารเรื่องเครื่องปรุงต่างๆสม่ำเสมอเนี่ยอาจารย์ก็จำได้ตลอดอะว่าอ๋อเมนูนั้นมันทำอย่างนี้เมนูนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
มีอย่างนี้ ใช่ค่ะ
ซึ่งเรื่องพวกนี้มันเกิดจากการที่เราต้องฝึกฝนเราต้องทำอยู่เสมอๆนะครับผมสมัยก่อนนี้ผมจัดรายการคือคือผมเนี่ยจัดรายการมานานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยอาจารย์ผมเริ่มจัดรายการยังไม่ยี่สิบเลยอาจารย์
ใช่ค่ะ อือหือ
จนตอนนี้นี่ก็ <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะแต่ว่า เออสมัยก่อนนี้นะ พูดเพลงอะไรมาหรือว่าพูดนักร้องอะไรมานะสามารถอธิบายได้ประวงประวัติอะไรเต็มไปหมดเลย
อืม
พอมาระยะหนึ่งสักครึ่งหลังของช่วงชีวิตเนี่ยการทำรายการเนี่ยมันเป็นเรื่องวิชาการเป็นเรื่องอาชีพเป็นเรื่องที่ไม่มีเพลงมาเกี่ยวข้องแล้วอะ
อือฮึ อืม
สักวันสองวันก่อนเนี้ยฟังเพลงขึ้นมาเปิดรายการวิทยุเขาเปิดเพลงมาแล้วก็
ค่ะ
เพลงนี้ทำไมมันคุ้นจังเลยอะ เอ๊ะมันคือเพลงอะไรอะนึกไม่ออกทั้งทั้งที่
<chuckles> นึกไม่ออก
สมัยก่อนนี่เราเราเองเราก็เปิดเราก็เออเราก็พูดถึงอยู่ๆมันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่า
จำได้หมด ค่ะ
มันไม่ได้ถูกฝึกมันไม่ได้ถูกเอ่อเอ่อออกอะไรแบบทำแบบฝึกหัดด้านนั้นนะฮะอันก็เลยเชิญชวนคุณผู้ฟังมาทำแบบฝึกหัดด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านของการทำอาหาร
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นอย่างนั่งฟังรายการเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในการออกออกแบบแบบทำแบบฝึกหัดเรื่องด้านการฟังเรื่องภาษานะครับ
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงดึงความทรงจำต่างๆหรือฟื้นความทรงจำต่างๆที่เคยมีประสบการณ์ร่วมกันมา
อืม
มีหลายเมนูเลยที่อาจารย์พูดออกมาแล้วเนี่ยผมเองนั่งอยู่ด้วยกันผมยังอ๋อเออเหรอเอ้ยไม่ได้ยินมาแล้วคุณผู้ฟังถ้าเป็นแบบนั้นด้วยนะเราจะดีใจมากเลยเพราะว่า
อืม ใช่ด้วยความยินดีเลยเนี่ย
ใช่ฮะ
ที่จะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้มีการพัฒนาสมอง
ครับ
รีค่ะรีสมองกลับมาอีกครั้งหนึ่งคิดเออใช่เราเคยเจอเมนูนี้
ใช่ครับ อืม
เราเคยทำเมนูนี้มาก่อนในอดีตอืม
ใช่แล้วถ้าสมมุติว่าประสบการณ์ที่ต่างกันเนี่ยทำให้ท่านมีข้อมูลที่แตกต่างกันจะบอกมาก็ได้นะ
ด้วยความยินดีเลยค่ะ
บอกว่า โอ้ยเมนูนั้นที่อาจารย์เคยบอกไว้แบบนี้ถ้าบ้านฉันจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหดีงามมากเพราะว่าเราจะได้นำเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาส่งต่อบอกคุณผู้ฟังซึ่งมันก็จะทำให้เราได้ข้อมูลที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับมันไม่ได้มีถูกมีผิดอยู่แล้วนะครับเรื่องของงานศิลปะเรื่องเรื่องงานอาชีพทั้งหลายเนี่ยมันสามารถพัฒนาสามารถที่จะปรับปรุงกันได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเนี่ยนะคะบ้านแต่ละบ้านก็กินไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ใส่เครื่องปรุงเข้ามาก็หลากหลาย
ใช่ใช
อยากเติมอันนู้นเราชอบอันนี้เราก็เติมอันนี้เข้ามาโอ้ยทำได้หมดเลยทุกอย่าง
่ ครับ ผมจำได้เลยตั้งแต่เด็กๆคือแม่เป็นคนชลบุรีแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับส้มตำที่แม่ทำให้กินจะเป็นส้มตำที่ใส่ปลาทู
อือหือ
ซึ่งหาที่อื่นไม่ได้หรอกปัจจุบันนี้ไปหาให้ใครทำแค่กินไม่มีใครเขาทำหรอก
ไม่มีค่ะ
ก็มีแต่อันซึ่งส้มตำที่ใส่ปลาทูที่ว่าเนี่ยเขาก็ยังมีใส่การใส่อย่างอื่นที่มันเป็นเอ่อวัวัสดุอุปกรณ์เอ๊ะผมใช้คำว่า ingredient อาจารย์
ค่ะ
ingredient ส่วนผสมส่วนประกอบ
ส่วนประกอบ
<laughs> อยู่ๆก็นึกไม่ออกกันไหมคุณผู้ฟัง <laughs> คนคนเรา ชราภาพเอาจริงจังมากเลย
<chuckles> อย่าเพิ่งยังแหม
<laughs> นึก
ดูดูแล้วยังไม่ชราค่ะยังหนุ่มอยู่
อยู่ๆก็นึกคำไม่ออกซะงั้นคือถ้าเป็นส้มตำใส่ปลาทูที่แม่ทำให้กินจากชลบุรีต้องใส่มะขาม
อือหือ
มะขามอ่อนมะขามมะขามสดนะฮะมะขามมะขามอ่อนเนี่ยแล้วก็มีถั่วด้วยแล้วโอ้โหรสชาติมันจะ
อืม ค่ะอ่าฮะ
แปลกแตกต่างไปจากคนอื่นมากแต่อร่อยมากคือความเปรี้ยวนั้นจะมาจากมะขาม
มะขาม
นะครับแล้วก็มีความมันจากถั่วมีจากปลาทูมีเนื้อปลาทูเป็นเนื้อสัมผัสที่มันทำให้มัน
อืม
rich ขึ้นนะอาจารย์
เออ
อร่อยมากแต่ก็นั่นแหละไม่เคยมีใครทำให้กินอีกนอกจากแม่
ทำเองค่ะทำเองงานนี้
จะ เอ่อต้องต้องไปต้องไปรื้อฟื้นนะบ้านใครเคยมี เมนูวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจมากเพราะว่าถ้าบอกชื่อพูดชื่อมาปุ๊บเนี่ยมันจะไปนึกถึงแค่ภาคพื้นใดภาคพื้นท้องที่ใดท้องที่หนึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยเมนูนี้เป็นเมนูที่เราหากินได้โดยทั่วไปเลยนะอาจารย์
ใช่ค่ะบ้านเราก็มีตลาดนัดบ้านเรายังมีเลยตอนนี้
ฮะ ใช่ ใช่ครับทุกภาคเลยนะฮะมีตัวเมนูนี้ทั้งทั้งที่ชื่อมันเนี่ยโอ้โหพุ่งตรงไปที่ที่เดียวเลยวันนี้อาจารย์นำเมนูอะไรมาฝากกันในกินง่ายขายคล่องครับ
เมนูข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่เห็นไหมล่ะแค่บอกว่าข้าวจี่ปุ๊บเนี่ยก็ใจก็ขึ้นขึ้นขึ้นเหนือขึ้นอีสานไปแล้ว
รู้แล้วเหนือขึ้นใช่แล้วค่ะ
<laughs> ข้าวจี่นะครับตัวข้าวจี่เนี่ย โดยชื่อของมันเนี่ยมันคือ คำเอ่อทั้งสองพยางค์ข้าวจี่มันรวมกันเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งมวลชื่อหรือว่ามันคือการนำข้าวมาจี่ซึ่งเป็นกริยาครับอาจารย์
เอาข้าวไปจี่ ได้สองอย่างเลยค่ะ
สองอย่างเลย
จริงๆอ่ะมันคำว่าข้าวจี่เนี่ยก็คือเป็นที่รู้จักว่าเป็นเมนูเมนูหนึ่ง
ครับ
ของภาคเหนือหรือภาคอีสาน
ครับ
นะคะอ่าโดยที่เอาข้าวหน้าตาเราก็จะเห็นเลยนะคะว่าเป็นลักษณะของการใช้ข้าวข้าวเหนียวเนี่ยแหละ
ครับ
มีละปั้นให้เป็นรูปทรงกลมๆ
ครับ
ชุบกับไข่
ครับ
แล้วก็เอามาทำให้สุกด้วยกันจี่
อ่าอ่า
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราจะตีความเมนูนี้คือชื่อชื่อเมนูว่าข้าวจี่
ครับ
เป็นคำคำเดียวเป็นชื่อของเมนู
ครับ ครับ
หรืออาจจะเป็นเรื่องของคำว่าการเอาข้าว
ครับ
มาทำให้สุกด้วยวิธีการจี่
อืมซึ่ง
ก็ได้เหมือนกัน
ถ้าเป็นการทำให้สุกด้วยวิธีการจี่เนี่ยก็หมายความว่าต้องนำเอาสิ่งที่ต้องการทำให้สุกเนี่ยเอามานาบอยู่บนแผ่นอะไรสักอย่างหนึ่งบางๆที่เป็นตัวสื่อความร้อน
ใช่ค่ะ
เป็นตัวกลางระหว่างความร้อนข้างใต้กับสิ่งที่ต้องการให้สุกข้างบน
ค่ะ
นะนั่นอาจจะเป็นกระทะได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นภาชนะใดๆก็ตามที่มันมีความแบนความความราบนะฮะอาจจะเป็นถ้าถ้าบางบางบ้านไม่มีกระทะหากระทะไม่ได้หรือกระทะเพิ่งจะหูหักไปเงี้ย
กระทะได้ อืม
เป็นหม้อ
อืม
ซึ่งมันมีพื้นพื้นราบพื้นเรียบนะฮะแล้วมันก็สามารถจะสื่อความร้อนหรือผมเคยเห็นในสารคดีที่ฝรั่งเขาชอบไปเที่ยวกันตามน้ำตกภูเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะหาปลาแล้วเขาจะทำอาหารให้มันสุกขึ้นมาเนี่ยเขาก็ใช้แผ่นหินที่มันเรียบๆเนี่ย
เรียบ อือหือ ค่ะ
เอามาวางทำสามเส้าขึ้นมาเอาแผ่นหินวางข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขาก็สุมไฟ
เห็นวาง สุมไฟอ่า
ลักษณะการนำขึ้นมาทำให้สุกบนแผ่นหินนี้เราก็สามารถเรียกว่าจี่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะมันมีตัวแผ่นหินที่เป็นแผ่นราบๆเนี่ยเป็นตัวสื่อความร้อนขึ้นมาเพราะฉะนั้น ถ้าจี่เนี่ยคือไม่ได้โดนความร้อนไม่ได้โดนไฟตรงๆ
ค่ะ
ถ้าโดนไฟตรงๆมันจะเป็นปิ้ง
ค่ะ
เป็นย่างใช่ไหมอาจารย์หรือว่าเอาไป
ค่ะเผา
เผาแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นจี่เนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาคั่นกลาง
อ่า ค่ะ
นะครับเอาล่ะทีนี้ตัวข้าวจี่เนี่ยที่บอกไว้ว่าจะนึกถึงเหนือนึกถึงอีสานน่าจะเป็นเพราะเรานึกถึงข้าวเหนียวใช่ไหมอาจารย์
อืม ค่ะเพราะว่าตัวข้าวจี่เนี่ยเราก็ใช้ข้าวเหนียว
ครับ
นั้นพอการที่เอาข้าวเหนียวมาแปรรูปมาทำให้เป็นเมนูใหม่เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเมนูที่ อ่าบริโภคข้าวเหนียว
อืม
เป็นวิถีชีวิต
ครับ ซึ่งก็คือเหนืออีสานนั่นเอง
ก็มีเหนืออีสานใช่ค่ะ
ใช่ แต่ว่ามาทำเพิ่มเติมแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นความพยายามทำให้มันไม่เบื่อไหมอาจารย์
ค่ะ ในสมัยก่อนเนี่ยนะคะวิถีชีวิตของเอ่อคนที่อยู่ตามท้องที่ต่างๆเนี่ย
ครับ
เราเวลาหน้าหนาวหน้าฝนหรือช่วงที่อากาศเย็นๆเนี่ยนะคะเราก็จะใช้วิธีการสุมไฟ
ครับ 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 อ๋อ
ให้ความอุ่นให้ความอบอุ่นกับร่างกาย
ก็คือใช้ธรรมชาติเพราะสมัยก่อนยังไม่มีฮีตเตอร์
ไม่มีอะค่ะ
อ่า ก่อกองไฟนั่งล้อมวงกันครับ
ค่ะ เป็นเรื่องของปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อ้าวละหาอะไรอุ่นๆรับประอ่า
กินกันหน่อยหนึ่ง อา
ง่ายๆก็คือนี่แหละค่ะเมนูข้าวจี่เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
โดยที่เอาข้าวเหนียวที่เรามีเหลืออยู่เนี่ยจากการบริโภคประจำวันเนี่ย
ครับ
เอามาปั้นให้แน่นๆ
ครับ
เป็นก้อนนะคะทั้งก้อนกลมก็ได้จะก้อนแบนก็ได้นะคะตามอัธยาศัย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปชุบกับไข่ที่มีการปรุงรสให้มีความเค็มเล็กน้อยใส่เกลือใส่พริกไทย
ครับ อา มันจะได้มีรสชาติหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็คลุกเสร็จเรียบร้อยก็เอามาจี่ให้สุก
ครับ
แล้วก็กินอุ่นๆในระหว่างรอบกองไฟกินไปคุยไป
อา ครับ
ค่ะ
ก็หลังจากที่ได้รับรู้สารทุกข์สุขดิบหรือแม้กระทั่งเป็นการประชุมกลุ่มย่อยกัน <laughs> ภายในบ้านว่าเธอไปตัดไม้ผ่าฟืนมาหรือยังฉันสั่งให้เธอถูบ้านล้างจานทำเสร็จหรือยังอะไรเนี่ยก็กินไปด้วยคุยกันไปกินกันไปเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บก็เรียบร้อยจบเสร็จ
ใช่ค่ะอืม ใช่
แค่นี้เองเลยโดยที่ไอ้คุณค่าทางโภชนาการที่ได้เนี่ยก็คือแน่นอนว่าคาร์โบไฮเดรตแน่ๆเพราะว่าข้าวเหนียวเน้นๆนะฮะแล้วก็อาจจะมีโปรตีนจากไข่
ข้าวเหนียวค่ะค่ะ จากไข่ค่ะ
นิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
หมดจบแล้วแค่นี้อ่าซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆมันกินง่ายจริงๆ
หมดค่ะ ใช่ ค่ะ
กินง่ายแล้วทำก็ทำง่ายด้วยนะฮะก็แค่
ใช่
ข้าวเหนียวของเหลือนี่แหละปั้นให้มันแน่นๆคือพอเนื้อสัมผัสมันแน่นปุ๊บเนี่ยชุบไข่มันก็ไม่ละลาย
ไม่ละ ค่ะไม่แตกแล้วเออ
ไปแล้วไม่แตกใช่ครับแล้วก็เอามาจี่บนอะไรสักอย่างหนึ่งบนกระทะบน หม้อบนอะไรก็ตามนะฮะแล้วก็ เสร็จกินได้ทีนี้ผมเชื่อว่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกกันอยู่เสมอๆนะฮะว่าบางเมนูมันง่ายๆนะแล้วไม่มีใครคิดจะทำขายกันแต่สำหรับข้าวจี่มีคนทำขายผมว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าที่เราเห็นกันในภาคกลางเนี่ยคงคงเป็นเพราะว่าคนที่มาจากภาคเหนือภาคอีสานนะ
มีค่ะ
เขาก็อยากที่จะได้สัมผัสกับรสชาติอันคุ้นเคย
ค่ะ
ของท้องที่ของวัยเด็กของเขา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็เลยทำให้เราได้เห็นอยู่เสมอๆซึ่งเวลาเห็นกันโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นภาพเดิมๆของข้าวจี่
ค่ะ ค่ะ
คือข้าวจี่ไฟมีชุบไข่แบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะทำขายให้มันแปลกแตกต่างไปจากใครเขาเพื่อความขายคล่องนะฮะอาจารย์
อืม
มีวิธีการอะไรที่อาจารย์แนะนำไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยนะคะข้าวจี่เนี่ยพอเราเอาไปปิ้งเนี่ยบางบ้านก็เอามาจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
อ่า
จิ้มปลาร้าจิ้มใครที่มีฐานะอาจจะมีลาบ
ครับ ตามความชอบ อ่า
หรือแม้กระทั่งกินกับส้มตำก็ยังจะได้
ครับครับ
นะคะเพราะฉะนั้น วิธีอันแรกเลยก็คือเราทำข้าวจี่ในสไตล์ดั้งเดิมของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเครื่องประกอบเสริม
อ่า
นะคะอาจจะเป็น น้ำพริก
ครับ
น้ำจิ้มอ่าน้ำพริกปลาร้า
ครับ
น้ำจิ้มแจ่ว
ครับ
หรือเนี่ยค่ะหรือแม้กระทั่ง
หรือจะเป็นพริกหนุ่มพริกหนุ่มอะไรก็แล้วแต่ตามใจนะครับก็ถ้าเพื่อจะเริ่มประกอบ
ไข่ ได้เลย ค่ะ ขายคู่กับส้มตำยังได้เลย
อ่าครับผมแทนที่จะเป็นแค่ข้าวเหนียวปกติธรรมดาก็เป็นข้าวจี่ผสมกันไปกับอะไรก็ตามที่คุณนึกว่าน่าจะสะดวกในการทำขาย
อ่า ใช่ค่ะ
ครับอันนี้คือประการที่หนึ่ง
อันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองคือเรานึกถึงเวลาคนภาคกลางเราเวลาเรากินข้าวเหนียวเรากินข้าวเหนียวกับอะไรคะ
ครับ ก็ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เออนี่แหละค่ะ
ข้าวเหนียวไก่ทอด
อ่า
อ่าข้าวเหนียวอะไรอีกเดียกินข้าวเหนียวคืออะไรก็ตามที่มันเป็นเนื้อสัตว์นะฮะจะมาปิ้งมาย่างมาทอดก็ตาม
ใช่ค่ะอันนี้อ่าเราก็มาเสริมโปรตีนเข้าไปนะคะ
ครับ
วิธีการเสริมโปรตีนนั้นมีหลากหลายรูปแบบเช่นคุณปิ้งข้าวจี่มาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อ่าคุณผู้ฟังเอาข้าวจี่หลังจากที่ปรุงแบบต้นแบบดั้งเดิมเนี่ยนะคะเสร็จเรียบร้อยวางใส่ใบตอง
ครับ ครับ
มีหมู
อ่า
ปิ้ง top ข้างบน
อ๋อ
แล้วก็ห่อใบตอง
ก็คือแทนการเป็นข้าวเหนียวเฉยๆให้มันเป็นข้าวจี่ซะแต่ว่ามีของกินเคียงกินแหนมอะไรก็ตามเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไป
ใช่ค่ะ
น่าจะทำให้ขายดีขึ้น
แล้วก็ใช้ใบตองห่อเนี่ยนะโอ้
ฮะ
ช่วยเรื่องของรักโลกด้วย
สิ่งแวดล้อมครับครับ
นะคะ
ก็
อันที่สาม
ฮะ
เพื่อที่คุณอาจจะเป็นเมนูที่ซุกซ่อน
ครับ
คุณผู้ฟังอาจจะลองนึกซินะคะว่าเมื่อเหมือนอย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราปั้นเอาเอาหมูเนี่ยใส่เข้าไปตรงกลางเลย
กลางข้าว
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนกับยัดไส้
ยัดไส้ค่ะ
แทนที่จะเป็นข้าวจี่ที่เป็นข้าวเฉยๆก็จะมีไส้นั้นไส้นี้
อ่าฮะ
ข้าวจี่ไส้หมูข้าวจี่
ไส้ไก่
ไส้ไก่
แม้กระทั่งข้าวจี่ไส้ลาบ
ไส้อ้าโอ้โหยิ่งทำตอนตอนห่อนี่คือแบบว่าต้องห่อกันดีๆเลยนะอาจารย์เพราะว่าถ้าเป็นหมูเป็นไก่มันเป็นชิ้นไงพอเป็นลาบปุ๊บเนี่ยมันจะมีเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรต่างๆแล้วมันจะมีความเอ่อน้ำน้ำอ่ะเพราะว่าลาบมันก็จะมีเครื่องที่เป็นน้
ใช่ ค่ะ เราต้องทำเป็นเป็นลักษณะของลาบที่เป็นแห้งเป็นลาบคั่ว
ำลาบแห้งอ่า
คั่วให้มันแห้งๆหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ อ่า
ปรุงให้สุกแล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็เอาข้าวข้าวเหนียวเนี่ยมา
แผ่
มาแผ่มาปั้นให้แน่น
ครับ ครับ
มาแผ่แล้วก็ห่อ
ห่ออืม
คราวนี้จะต้องเป็นลูกกลมๆแหละ
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ชุบไข่แล้วก็
และ ใส่จีอีกทีหนึ่ง
จีอีกที
ซึ่งมันก็จะทำให้สัมผัสนอกเนี่ยมีทั้งความหอมมีทั้งความกรอบเกรียมนะครับแล้วพอกัดเข้าไปข้างในปุ๊บมีไส้อีกต่างหาก
ค่ะ ใช
โอ้ยน่าสนใจอาจารย์อันนี้ผมเรียนย้ำกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราไม่พูดถึงเรื่องของต้นทุนกำไรใดๆคุณผู้ฟังต้องไปคำนวณเอาเองนะแต่เราพูดถึงเฉพาะแค่ว่ากรรมวิธีหรือว่าวิธีคิดอะไรก็ตามที่มันจะทำให้เราไม่เหมือนคนอื่นหรือเราเริ่มต้นการสร้างสรรค์เพราะเชื่อเลยฮะว่าถ้าเกิดทำแล้วมีคนนิยมกันเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนทำตาม
่ อือฮึ ค่ะ ใช่ตะแน่นอน
ซึ่ง ซึ่งก็ไม่ว่ากันนะนะเพราะมันก็มันก็ต้องมีรสมือรสชาติของใครของมัน
ค่ะ ค่ะ
รูปลักษณ์ของใครของมันแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ริเริ่มก่อนก็น่าจะดีถ้างั้นในกรณีนี้คือข้าวจี่เนี่ยที่เราเห็นธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราสามารถจะทำขายได้นะครับตั้งแต่รูปแบบดั้งเดิมปกติธรรมดาเอ้ยนี่ยังไม่ได้ให้สูตรเลยอาจารย์ครับเอาเป็นรูปแบบดั้งเดิมธรรมดาเลยเนี่ยข้าวจี่ทำยังไงครับอาจารย์
ใช่ค่ะ อ่า เราเอาข้าวเหนียวหุงสุกเนี่ยนะคะสองร้อยห้าสิบกรัม
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็
สองร้อยห้าสิบกรัมนี่คือสุกแล้วเรียบร้อยนะฮะนึ่งมาแล้วเรียบร้อยอ่าครับหรือถ้าเป็นข้าวข้าวเหลือก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
สุกแล้วค่ะ นึ่งแล้วนะคะ ข้าวเหลือก็ได้ค่ะ
อ่าครับ
แต่ว่าถ้าเป็นข้าวเหลือเนี่ยแนะนำว่าต้องทำให้มันอุ่นนิดนึง
อ่าครับ
เพราะการที่ทำให้มันอุ่นคือไม่ต้องทำให้ร้อนมากนะคะ
ครับ
การที่ทำให้อุ่นเนี่ยจะทำให้เวลาเราปั้นเนี่ยมันจะเกาะตัว
อ่า
มากกว่าข้าวเย็น
ใช่
ถ้าเย็นเอามาปั้นแล้วเดี๋ยวพอชุบเดี๋ยวมันจะแตกง่าย
ใช่ใช่
อ่าเราต้องทำให้มันอุ่นนิดนึงมันจะได้นวดแล้วนวดมันซะหน่อยเพื่อจะได้ปั้นก้อนได้
ครับ ครับ แล้วพอเป็นข้าวเหนียวเนี่ยถ้าหากเป็นข้าวเย็นมันจะแข็งด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำมันนิ่มมันนิดหนึ่งนะฮะ
อืม อ่าอันนี้คือข้าวเหนียวปั้นเสร็จก็มาชุบไข่ไข่นะคะแล้วก็ใช้ไข่ไก่สองฟองเกลือป่นครึ่งช้อนชา
ครับ ครับ
ซีอิ๊วขาวสักหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
พริกไทยป่นสักครึ่งช้อนชา
ครับ
หรือถ้าในดั้งเดิมเลยเนี่ยเราใช้แค่เกลือกับพริกไทย
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองค่ะ
ครับ
ในปัจจุบันนี้อาจจะปรุงรสอื่นๆเสริมเข้าไปเพื่อให้มีความหอมแต่อย่าลืมว่าถ้าคุณผู้ฟังปิ้งไข่เฉยๆเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ต้องปรุงรสให้ให้มีรสชาติเข้มข้นค่ะ
มันเข้มข้นนิดนึงอ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะทำโดยที่ใช้อะไรล่ะมีเนื้อมีเครื่องอื่นเข้ามาประกอบ
ครับ
ก็ต้องปรุงรสไข่ให้อ่อนลง
ใช่เพราะเนี่ยไม่มีรสอื่นรสรสชาติของสิ่งอื่นอย่างเช่นที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าจะขายคล่องๆแล้วทำยัดไส้ไปเลยก็ได้มีไส้นั้นไส้นี้เนี่ยไอ้ตัวไส้เนี่ยมันก็คงต้องมีรสชาติไม่ใช่แบบว่าเนื้อหมูเนื้อไก่จืดๆหรือว่าแม้กระทั่งเป็นลาบก็ตามเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็ต้องมีรสชาติของมันอยู่แล้วงั้นไข่ข้างนอกเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมีรสชาติไปแข่งกันกับข้างในเดี๋ยวมันจะยิ่งโอ้โหพอกัดเข้าไปหนึ่งคำปุ๊บไตสะเทือนเลย
ค่ะ <laughs> ถ้าสมมุติว่าข้างข้างในเราเนี่ยปรุงมีรสจัดอยู่แล้วและอาจจะชุบแค่ไข่เฉยๆก็ได
<laughs> ครับ ใช่
้
ใช่เพื่อเพื่อให้การกินครั้งนี้นอกจากจะไม่เลี่ยนแล้วเนี่ยรสชาติยังส่งเสริมกันนะครับไม่ใช่ส่งเสริมกันให้อร่อยนะครับไม่ใช่ส่งเสริมกันให้เค็มจัดให้แบบเปรี้ยวจัดไม่ไหวอย่างนั้นไม่ไหวแน่ๆอ่ะก็ลองทำลองขายผมว่าน่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอาจารย์ครับเรามีเวลาเหลือประมาณสักนาทีสองนาทีได้ยินมาว่ามีเอ่อตัวข้าวจี่แบบฉบับภาคกลางด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เป็นยังไงครับอาจารย์
ในส่วนของภาคภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเราใช้เรารับประทานข้าวเหนียว
ครับ
เป็นวิถีชีวิตแต่ภาคกลางเราจะรับประทานข้าวเจ้านะคะเพราะนั้นเราก็เอาข้าวเจ้าเนี่ยแหละค่ะมาทำเป็นข้าวจี่แทน
ครับ ครับ ซึ่งมันก็จะยากตามความคิดเพราะว่ามันจะไม่เกาะตัวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นข้าวเจ้ามันจะ
คือเอาข้าวสวยหุงสุกมาเนี่ย
ยังไงเนาะ ฮะ
มาคือเราก็รับอิทธิพลรับความเชื่อหรือรับวิธีการปรุงมา
ครับ
ในจากของอีสาน
ครับ
ก็ใช้เหมือนเดิมค่ะแต่ว่ามันด้วยความที่มันปั้นไม่ได้
ครับ
เราก็เลยจะต้องใช้วิธีใส่ไข่ลงไปในข้าวเลย
อ๋อครับ
ค่ะเอาไข่คลุกกับข้าวสวยไปเลยนะคะทีนี้การที่เอาไข่มาคลุกกับข้าวมันก็จำเป็นต้องมีการปรุงรส
ครับ ครับ
โดยเอ่อโดยวิถีชีวิตของคนไทยเราภาคกลางจะนิยมกินน้ำพริก
ครับ
เราก็เติมอ่าพริกแกง
พริกแกงครับ
ลงไป ข้างในอ่าข้าวที่เราผสมกับไข่
ฮะ ข้าวสวยไข่พริกแกง
ค่ะ
ฮะ
นอกเหนือจากนี้จากตัวพริกแกงอ่ามันน่าที่จะมีโปรตีนที่นอกเหนือจากไข่ ก็
อ๋อ
อ่าอาจจะเติมเนื้อหมู เนื้อหมูสับลงไปสักหน่อย
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เอาไปจี่เหมือนกันค่ะ
ก็คือมาปั้นก้อนแล้วก็เอาไปจี่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าตามันออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าหมูชุบไข่ทอดเหมือนทอดมันเหมือนอะไรต่างๆเนี่ยทอดมันข้าวเออใช่คือเป็นหลายๆอย่างผสมผสมกันอยู่แต่ก็รวมเรียกเป็นข้าวจี่เหมือนกัน
ทอดมัน ทอดมันข้าว ค่ะ ใช่ค่ะคือสมัยโบราณคือยังเน้นที่ข้าวแล้วก็ไข่
ครับ
ที่จะเอามาอ่าปั้นมาทำให้มาทอดเป็นก้อนแล้วก็ปรุงรสจากไข่
ครับ ครับ
ทีนี้ช่วงหลังก็เริ่มมีพัฒนาการว่ามีการใส่รสชาติให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
อืม อืมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในกรณีจะทำขายเนี่ยลองมีเรื่องราวมี story แบบนี้ก็อาจจะทำให้คนหันมารู้จักข้าวจี่แบบภาคกลางเพิ่มเติมขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้ขายได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นก็ได้ก็ต้องทดลองดูก็แล้วกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเป็นอะไรนะคะทอดมันข้าว
อ่าใช่
ชื่ออาจจะแปลกทุกทุกคนก็เลยงงเอ๊ะมันเป็นยังไงนะคะ
<laughs> เออนะครับลองดู
คุณได้ ครบถ้วนเลย
ครับผมลองดูลองดูนะครับแล้วเมนูหน้าจะนำมาพัฒนาอาชีพกันด้วยเมนูใดก็ต้องติดตามนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์
ค่ะ
จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศวันนี้ลากันเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ